อุตสาหกรรมอาหารนะครับเป็นสิ่งที่จะนำมาใช้ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับให้ขยายตัวมากขึ้น แต่ว่าปัญหาของอาหารบ้านเราก็คือยังไม่ค่อยมีมาตรฐานนะครับ อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเลยได้จัดสร้างโรงงานอุตสาหกรรมต้นแบบนะครับเพื่อใช้สำหรับการแปรรูปเนื้อสัตว์แล้วก็พวกพืชผักชนิดต่างๆนะครับซึ่งเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานสามารถขออย.ได้ เพื่อให้ผู้ประกอบการนะครับได้ทดลองพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็เอาไปทดลองจำหน่ายนะครับโดยที่ยังไม่ต้องสร้างโรงงานจริงให้ต้องใช้เงินจำนวนมาก ซึ่งโรงงานต้นแบบนะครับตอนนี้พร้อมใช้งานแล้วสองโรงงานด้วยกันนะครับโรงงานแรกนะครับเป็นโรงงานที่ใช้สำหรับการแปรรูปเนื้อสัตว์และโรงงานที่สองนะครับเป็นโรงงานที่ใช้สำหรับการแปรรูปพวกพืชผักผลไม้ชนิดต่างๆ ภายในโรงงานต้นแบบสำหรับการแปรรูปเนื้อสัตว์นะครับก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือสำหรับการแปรรูปอาหารอย่างครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการตัดแต่งเนื้อนะครับแล้วก็มีพวกเครื่องอัดไส้กรอกเครื่องทำลูกชิ้นเครื่องต้มลูกชิ้นนะครับแล้วก็พวกเตาอบชนิดต่างๆซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับจะใช้สแตนเลสที่ใช้สำหรับอุตสาหกรรมอาหาร นอกจากนั้นนะครับแต่ละห้องนะครับก็จะมีการวางระบบนะครับเพื่อใช้สำหรับการแปรรูปอาหารตามขั้นตอนนะครับโดยเริ่มจาก เนื้อสดนะครับแล้วก็ค่อยๆมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นๆตามลำดับนะครับ ซึ่งอาหารนะครับที่ได้รับการแปรรูปแล้วนะครับก็จะถูกส่งต่อไปยังห้องที่ใช้สำหรับการบรรจุอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อลดการปนเปื้อน หัวใจสำคัญอย่างหนึ่งนะครับในการแปรรูปอาหารก็คือเรื่องของน้ำนะครับซึ่งน้ำจะต้องได้มาตรฐานที่นี่นะครับก็มีอุปกรณ์นะครับที่จะปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ได้มาตรฐานสำหรับนำมาทำอาหารด้วย ในส่วนของโรงงานแปรรูปพืชผักผลไม้นะครับก็จะมีอุปกรณ์ที่สามารถนำไปใช้แปรรูปผักผลไม้อยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเครื่องอบนะครับซึ่งมีทั้งเครื่องอบลมร้อนนะครับแล้วก็เครื่องอบแห้ง มีอุปกรณ์สำหรับการพาสเจอไรซ์แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีอุปกรณ์สำหรับการ freeze dry นะครับเพื่อที่จะนำผักผลไม้เนี่ยมาทำอบแห้งนะครับโดยผ่านกระบวนการ freeze dry นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทำผงนะครับเรียกว่าระบบ spray dry ซึ่งที่โรงงานต้นแบบนะครับมีรูปแบบการให้บริการอยู่หลายรูปแบบด้วยกันนะครับได้แก่การที่ผู้ประกอบการนะครับสามารถมาเช่าเครื่องจักรนะครับเป็นรายชั่วโมงเพื่อผลิตด้วยตนเองก็ได้นะครับหรือว่าจะจ้างให้ทางโรงงานเนี่ยแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ก็ได้นะครับนอกจากนั้นนะครับที่โรงงานต้นแบบนะครับยังมีทีมนักวิจัยนะครับที่จะช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาด้วย ซึ่งตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่มีไอเดียนะครับแต่ยังไม่อยากจะลงทุนจำนวนมาก ผู้ประกอบการอาหารนะครับในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ